เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Roblox map ปลูกผักกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพร้อมกับอัปเดตนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตของเจ้าหมู วี สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งภายในอัปเดตนี้เนี่ยนะครับก็พาเอาเจ้าหนูตัวนี้มานะครับสำหรับหนูตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหนูนักรีวิวอาหารนะครับ ตามชื่อมันเลยเนาะ ซึ่งเจ้าหนูตัวนี้เนี่ยนะครับมันขออาหารของเรานะครับไปทำการรีวิวนะครับ แล้วอาหารที่มันจะต้องการในการรีวิวเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเป็นอาหารที่ติด mutate ด้วยนะครับทุกคน ซึ่งอาหารที่ติด mutate เนี่ยนะครับจะทำยังไงดีถึงจะติด mutate นะครับคำตอบก็คือเวลาที่เราจะทำอาหารเนี่ยนะครับ ให้เราหาวัตถุดิบที่ติด mutate มาให้นะครับมาให้กับหม้ออันนี้นะครับ มันก็จะมีเกณฑ์บอกว่าอาหารคุณเสี่ยงติด mutate กี่เปอร์เซ็นต์นะครับด้วยตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป ยิ่ง mutate ที่คุณใส่ไปเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์เยอะตามมานะทุกคน อ่ะแล้วทีนี้พอเราเอาอาหารที่ติด mutate มาให้มันนะครับ มันจะทำการให้เราเลือกรางวัลนะครับ ซึ่งรางวัลที่มันจะให้เราเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกคนที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นกล่องนี้นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะ เอาล่ะทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับ ว่าวิธีการทำ quest ของมันก็แค่หาผลไม้ที่ติด mutate มา แล้วก็เอามาทำอาหารเพื่อให้เจ้าหนูตัวนี้กินแล้วถามว่าเราจะทำยังไงดีล่ะอีเวนต์นี้ถึงจะง่ายนะครับคำตอบก็คือเราจะใช้พวกสัตว์นะครับ เพื่อทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยนะครับ มันติดสถานะกลายพันธุ์นะครับ จะได้เอามาทำในหม้อนี้ง่ายๆครับ ซึ่งสูตรอาหารถามว่าจำเป็นไหมสำหรับเจ้าหนูตัวนี้บอกเลยนะครับว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าหนูตัวนี้สามารถกินได้ทุกอย่างเลยนะครับ ขอแค่ติดสถานะมาให้มันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับ เราจะมีสูตรในการทำให้ผลไม้ของเราติดสถานะกลายพันธุ์อยู่ประมาณสามสูตรหลักๆนะครับสำหรับของผมเนาะสำหรับใครที่มีนอกเหนือจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งสูตรแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับทุกคน เป็นนกเอ่อนกกระเรียน <laughs> นกกระเรียนนะครับทุกคน ซึ่งเจ้านกตัวนี้เนี่ยนะครับ skill ของมันเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่ง skill ของมันเนี่ยนะครับก็คือทุกๆสิบนาทีมันจะทำการนอนนะครับ คล้ายๆกับแมวเลยนะครับ ซึ่งที่ที่มันนอนเนี่ยนะครับ ถ้ามีต้นไม้นะครับ จะทำให้ต้นไม้ตรงนั้นน่ะติดสถานะ tranquil ซึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์ติดด้วยนะครับ แล้วก็ติดได้สูงสุดประมาณสิบลูกเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นกัปปะนะครับทุกคน ซึ่งกัปปะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับนกตัวที่แล้วเลยนะครับ เพียงแต่ว่า skill ของกัปปะเนี่ยก็คือเมื่อครบสิบนาทีปุ๊บนะครับ ตรงจุดที่มันยืนอยู่นะครับ มันก็จะทำการ แปะสถานะเปียกให้กับผลไม้เลยนะครับ ซึ่งสถานะของเจ้าไอ้กัปปะตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ กว้างประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ระยะของมันเนี่ยก็จะประมาณ godly เลยนะ คือถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ สมมุติว่ามันยืนอยู่ตรงเมาส์ผมนะครับ ไอ้ตรงแถวๆนี้เนี่ยจะติดนะ เห็นไหมเนี่ยครับ มันจะติดนะ ตรงนี้เนี่ยจะติดติดสถานะเวทหมดเลย ถ้ามันดันมายืนตรงนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี่จะติดเวทหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับนกตัวนี้เนาะ เพราะว่านกตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะติดประมาณ สิบ อันต่อหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ตัวนี้เสียเวลาหน่อย เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เป็นเจ้ากัปปะเนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่านะครับ แล้วทั้งสองตัวนี้เนี่ยหายังไงนะครับ วิธีการหาก็คือหาจากไข่ครับ เป็นไข่เซนเอกใบนี้นั่นเองนะทุกคน ซึ่งไข่เซนเอกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้เล่นอีเวนต์พระเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับ <laughs> แต่ว่านะครับสองสูตรที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องใช้เวลาในการปลูกเนาะ ซึ่งผมไม่อยากที่จะเสียเวลา เพราะฉะนั้นผมมีอีกสูตรหนึ่งมาแนะนำนะทุกคน นั่นก็คือการใช้ raptor นั่นเองนะทุกคน สำหรับเจ้า raptor ตัวนี้เนี่ยนะครับ skill มันมีอยู่สอง skill นะทุกคน skill ที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลไม้ที่เราเก็บเนี่ยนะครับ ติดสถานะ Ember นะครับ แล้วก็ skill ที่สองมันก็คือการที่จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคน แล้วถามว่ามันดียังไงนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับอีเวนต์พระนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกับโคดามะนั่นเองนะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเก็บแล้วมันจะทำให้ผลไม้ที่เราเก็บมาติดสถานะ Ember นั่นเองครับ เพียงแต่ว่าโคดามะเนี่ยมันติด Tranquil ตัวนี้ติด Ember ซึ่งมันต่างกันแค่นิดเดียว <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเจ้าโคดามะเนี่ยนะครับ มันจะเป็นที่จะต้องใช้ต้นไม้ของพระนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะหาต้นไม้ของพระได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะมาปลูก stack stack เล่นก็กระไรกระไรอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เจ้า raptor ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ได้กับทุกผลนั่นเองครับ แล้วผลไม้ที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ หรือว่า tomato เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ พวกต้นไม้ที่มันหาง่ายๆนะครับบลูเบอรี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งบลูเบอรี่เนี่ย ติดบ่อยเลยนะครับ แล้วก็ต้นหนึ่งนี่ก็มีตั้งสิบผลต้นหนึ่งต้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเอามาปลูกนะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆวนไปวนไปนะครับ เพราะว่าอาหารของเจ้าหนูเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ต้นที่มีค่าสูงมากเท่าไหร่ เราก็เก็บแค่นี้เลยนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ใช้แค่สตรอเบอรี่เนาะ อาจจะใช้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ต้นก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำแค่นี้แหละนะ พอเรามีแบบนี้แล้วเราก็ทำการวาง raptor เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ loadout ที่มี raptor ทั้งหมด แปด ตัวนะครับทุกคน ซึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับ raptor มีสอง skill skill ที่หนึ่งคือเก็บแล้วได้ Ember กับ skill ที่สองคือวิ่งไวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เห็นแล้วนะ เราก็น่าจะชินกับการวิ่งของตัวละครเราประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ในส่วนของ raptor นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น raptor ปุ๊บ อ่ะให้ทุกคนจำความเร็วนี้ไว้นะ เราเปลี่ยนเป็น raptor ปุ๊บ โอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ครบแปดก่อน โอเค ครบแปดปุ๊บ เราจะลองเดินดู อย่า <laughs> พอเราเปลี่ยนเป็น raptor นะครับ เราก็จะวิ่งไวขนาดนี้เลยเห็นไหมนะครับ ซึ่งเป็น skill ของมันนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็แปดตัวตัวละสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ขี้เกียจคิด <laughs> อ่ะ อันนี้คือ skill ที่หนึ่งคือมันวิ่งไวนะครับ skill ต่อไปคือการเก็บแล้วได้ ember นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นไง เห็นไหมเนี่ยนะครับ ติด ember มาสองสามสี่เลยเห็นไหม ครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับเห็นไหม เนี่ยพอเราได้มาแล้วเราก็ search ember นะครับ จากนั้นเราก็เอาพวก ember เนี่ยนะครับ ไปให้กับ หม้อนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับเห็นไหมขึ้นเทละยี่สิบนะครับ เราก็ใส่ให้ครบห้าลูกนะครับ เอาเลย เออ ลูกที่ห้า ไป นะครับ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ พอร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่าไง หมายความว่าอาหารของเราที่จะออกมาครั้งถัดไปเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ mutate ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ cook เลยนะครับ เวลาในการทำอยู่ที่เจ็ดนาทีนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ผลใหญ่นะครับ มันก็จะนานนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้มันนานขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเราต้องการที่จะส่งไวๆนะครับ เพื่อทำการส่งกับเจ้าหนูนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้อาหารที่ผมให้ให้สูตรคุณไปเนี่ยนะครับ เวลาที่เราทำมาเราจะได้อะไรครับคำตอบก็คือเราจะได้สมูทตี้ที่ติด ember แบบนี้มานะทุกคน เห็นไหมนะครับ พอเราได้สมูทตี้มาแล้วเราก็ให้หนูกิน หนูก็จะกินนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเอาเอาไปเลือกไป <laughs> อุ้ย spring onion นะครับ พวกนี้เป็นของ อันนี้เป็นของแต่ง อันนี้เป็นกอริลลานะครับ กอริลลานี่ก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เราได้ อาหารที่เราทำมานะครับ คือเราทำหนึ่งอันครับ กอริลลามันมีโอกาสที่จะเด้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อีก ได้อีกถ้วยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นสูตรในการเร่งนะ คือวิธีการใช้กอริลลาเนี่ยก็คือการที่คุณจะต้องมีผล เยอะๆนะครับ คุณจะต้องมีผลที่ติด ember เยอะๆเลย นะ อย่างผมก็ดองไว้นะครับ เพื่อที่จะวางกอริลลานะ เออเราจะเก็บ เราจะเก็บไอ้เจ้า raptor แล้วก็วางกอริลลานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับ ให้เราวาง cooking pot นี่ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ไปที่สวนของเราเพื่อให้กอริลลามันทำงานนะครับ พอมันทำงานปุ๊บมันก็จะติดสถานะนะ ก็มีโอกาสที่เราจะได้อาหารไวขึ้นนะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเร่ง quest ก็แนะนำให้เลือกกอริลลา แต่สำหรับผมขอต้นไม้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคนะ เพราะว่าผมมีกอริลลาอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้นะครับ พอครบเวลาหกนาทีนะครับ คุณก็ทำวนไปนะทุกคน อันนี้ผมอะไรเนี่ย อ่ะ นี่เหมือนกันนะครับ ใส่ไปเลย ได้อะไรเอ่ย เอ๊บ กินไปแล้ว นะครับ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ของตกแต่ง อันนี้ก็ของตกแต่ง อันนี้ก็เอาไว้ทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณติดสถานะ aromatic นะครับ ซึ่งก็น่าจะคูณประมาณ สิบห้า เท่าหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปเช็คข้อมูลแป๊บนึงนะ ถูกต้องนะครับ อันนี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแปะ aromatic ใส่กับผลไม้ของคุณได้นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็คูณ สิบห้า เท่านะ ถือว่าดีมากๆเลย ไปใช้กับแมงปอก็ได้นะ โคตรเจ๋ง เอามาเลย อ่ะต่อมานะครับอาหารถ้าคุณรู้สึกว่ามันนานเกินไปนะครับ คุณอยากจะทำไงให้มันเร็วขึ้นได้อีกนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการที่เราจะใช้วัตถุดิบขนาดเล็กนะครับ ในการทำเพื่อให้เราได้นาทีอยู่ที่ประมาณห้านาที แล้วก็ข้อที่สองก็คือให้เราส่งอาหารให้หมูนะครับ จน point ครบสี่สิบนะครับ มันก็จะมีอีเวนต์ก็คือ Kitchen Storm ขึ้นมานะครับทุกคน ซึ่งเจ้า Kitchen Storm เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้มันจะทำให้เวลาในการทำอาหารของคุณเร็วขึ้นสองเท่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลดลงไปครึ่งหนึ่งหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็เอ่อก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากจะทำ quest เร็วๆนะครับทุกคน เอาละตอนนี้ก็คิดว่าเราก็น่าจะได้อะไรกันไปมากมายแล้วนะครับทุกคน ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีใครที่อยากจะเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับทุกคน ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า